ยุให้รำ ตำให้รั่ว ศัพท์นี้สำคัญ ท่านสาธุชนทั้งหลาย คนเราเนี่ย ถ้าในระหว่างสองคนมีเรื่อง คนสองคนมีเรื่องกัน ไม่นาน จากความร้อนระอุ มันก็จะเบาลง และมันก็จะบาง และมันก็จะหายไป เพราะยังไงก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ รู้จักกันอยู่ คุ้นเคยกันอยู่ แต่ถ้ามันประกอบไปด้วยสามสี่แม่เนี่ย ก็จะลำบากและเพิ่มทวีคูณขึ้น ความร้อนแรงก็จะมากขึ้น ก็คือ แม่ยุยง แม่ส่งเสริม และแม่เติมต่อ อันนี้สำคัญที่สุด คำว่ายุให้รำ ตำให้รั่ว มันจะสำคัญมากก็คือ คนที่สาม คนที่สี่ และคนที่ห้า คอยยุยงส่งเสริม เติมต่อ และก็แต่งเติม ฝากให้ท่านทั้งหลายได้คิด